สวัสดีครับ ผมเสกสรรปั้น YouTube ครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาสอนเพื่อนๆถึงวิธีการทำวิดีโอสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับผมแบบง่ายๆครับ โดยใช้แค่แอปพลิเคชันเท่านั้นเองนะครับ พี่ๆท่านไหนครับที่เป็นตัวแทนขายสินค้าครับนะส่วนใหญ่นะครับเท่าที่ผมเจอปัญหาก็คือจะไปเอารูปจากเจ้าของตัวแทนมานะครับนะซึ่งรูปนั้นเนี่ยเป็นไงครับ มันก็จะไปซ้ำกับตัวแทนคนอื่นๆนะเรียกว่าซ้ำกันไปซ้ำกันมานะครับทำให้ยอดขายของเราเนี่ยครับโพสต์ลงไปมันก็ไม่มีครับเพราะว่ามันซ้ำกับคนอื่นแล้ว นะถ้าเราทำวิดีโอเป็นปุ๊บเนี่ยผลที่ตามมาก็คือโพสต์ของเราก็จะโดดเด่นแล้วก็แตกต่างครับ สามารถโพสต์ลงไปใน IG หรือ Facebook ได้ทันทีครับผม โอเค เรามาลุยกันเลยครับ ไปที่ Play Store ตรงนี้นะครับ ปรับลงไป นะครับผม เสร็จแล้วนะครับ ไปติดตั้งแอปกันได้เลยครับผม แอปที่ชื่อว่า Filmora Go Filmora นะก็คือตัวนี้นั่นเองครับ Filmora Go ครับ กดลงไปเลยปั๊บนะครับ เสร็จแล้วเราก็ติดตั้งได้เลยนะครับผมนะ อันนี้นะครับเป็นแอปฟรีนะครับนะเราสามารถใช้ได้ทันทีเลยนะ มันไม่มีอะไรน้ำฝังอยู่ในวิดีโอ แต่จะมีเครดิตตอนท้ายครับผมตอนท้ายวิดีโอ ซึ่งเราสามารถตัดทิ้งได้นะครับผมนะติดตั้งกันเลยครับปึ้งดูสิครับมีคนโหลดตั้ง 10 ล้านคนเลยนะครับผมแอปนี้กดป้าบลงไป นะครับ เสร็จแล้วครับตรงนี้เราก็กดตรงไหนต่อเอ่ยกดยอมรับสิครับนะฉันยอมรับผิด อ้าวไม่ใช่ครับผมนะแอปนี้มีขนาด 33.77 เมกนะครับผม ติดแป๊บเดียวก็เสร็จแล้วครับนะเพราะว่าต่อ Wi-Fi กับที่บ้านนะครับผมนะไวเลย นะครับโอเคติดตั้งใกล้เสร็จแล้วครับนะรอสักครู่ครับผมนะพี่ท่านไหนครับที่ยังไม่ได้ดาวน์โหลด template วิดีโอมาใช้นะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมนะไปส่งคำขอดาวน์โหลด template มาได้นะเพราะว่าเราจะได้มาฝึกนะครับผมนะจะได้เหมือนกับตัวอย่างที่ผมจะสอนอันนี้นะครับผมเสร็จแล้วกดเปิดได้เลยป้าบลงไป มาเลยครับผมนะ รูปร่างหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นั่นเองนะครับนะปึ๊บอันนี้ครับรอแป๊บหนึ่งนะครับผมนะเปิดใช้งานครั้งแรก นะจะมีการ preparing อยู่ครับผมปึ๊บเสร็จแล้วครับกดไปที่คำว่า create new video load ปั๊บลงไปนะ ตรงนี้นะครับเราก็สามารถที่จะเอาไฟล์รูปภาพเข้ามาได้อันนี้คือ photo คือรูปภาพสามารถเอาไฟล์วิดีโอเข้ามาได้ครับสามารถเอาไฟล์2อันนี้เข้ามาได้ก็ยิ้มสิครับคราวนี้ใช่ไหมครับผมนะ ผมจะสอนโดยการเอา template นะครับที่เป็นไฟล์วิดีโอของผมเข้ามาครับผมนะ ผมไปหาก่อนซินะครับพอดีผมได้ทำการดาวน์โหลด template จาก Google Drive นะครับผมลงมาในมือถือเรียบร้อยแล้วนะมันอยู่ที่คำว่าโฟลเดอร์ที่ว่าดาวน์โหลดนั่นเองนะเห็นไหมครับนะว่าเป็นไอคอนเนี่ยมันเป็นรูปวงกลมเพราะว่าแอปนี้เนี่ยมันทำให้ดูตื่นเต้นเท่านั้นเองครับผมนะจิ้มเข้าไปก็จะเห็นไฟล์ต่างๆมากมายครับนะผมจิ้มดาวน์โหลดเลยนะครับหรือว่าพี่ท่านไหนครับอาจจะไม่ได้อยู่ในดาวน์โหลดก็ได้นะครับผมนะอาจจะอยู่ในโฟลเดอร์ไหนก็ลองจิ้มดูนะครับผมนะอันนี้ผมอยู่ในโฟลเดอร์ดาวน์โหลดจิ้มเลยปรับ นะเสร็จแล้วครับนี่นะครับผมจะเอาไฟล์นี้เข้าไปนะครับผมนะที่เป็น template นั่นเองจิ้มลงไปปั๊บนะครับ จิ้มเสร็จแล้วนะครับมันจะขึ้นหน้าต่างนี้ขึ้นมานะครับนะผมก็ทำการกดเลยครับนะกดหน้า add สิครับผมตรงนี้ add มันลงไปเลยปึ๊บ นะ ปึ๊บเสร็จแล้วครับผมเราก็กด next ไปอีกรอบนึงเปียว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  ปึ๊บ processing อ้าวเสร็จแล้วครับผมเสร็จไวจริงๆเลยนะครับผมตรงนี้ก็จะมีทิปเทิบให้เลยครับผมนะผมก็ไม่ต้องการใช้ทิปครับ นี่ทิป off ไป นะ ต่อมาเราจะทำการปรับ template ให้เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสเลยนะครับซึ่ง template ของผมเนี่ยเตรียมเป็นจัตุรัสให้แล้วครับวิธีการนะครับทางด้านขวามือครับถ่ายนิ้วมันขึ้นมา มันจะมีคำว่า ratio and crop อยู่นะครับ crop มันลงไปเลยกดปุ๋ง นะเสร็จแล้วครับทางด้านซ้ายมือตรงนี้ครับนะให้เราจิ้ม1ครั้งนะตอนนี้มันเป็น 16:9 อยู่เราไม่เอาเราเอาสี่เหลี่ยมจัตุรัสครับจิ้ม1ครั้งปุ๊บ ตัวนี้ใช่ยังครับยังไม่ใช่ครับ21:9อยู่ไม่เอาครับกดอีกครั้งหนึ่ง เรียบร้อยครับผมนี่เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสแล้วนะครับผมนะในแอปนี้นะครับเราจะทำหน้าที่อย่างเดียวก็คือการเอารูปภาพนะครับเข้ามาใส่ในวิดีโอที่เราเตรียมเอาไว้หรือ template ที่เราเตรียมเอาไว้ครับผมนะตอนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วครับต่อมาเราจะเอารูปภาพเข้ามาเลยนะครับที่มุมขวาตัวนี้คำว่า edit tools เห็นไหมครับผมจิ้มโหลด ปึ๋ง นะจิ้มเสร็จแล้วนะครับนะเราก็ทำการเอารูปภาพเข้ามาครับเลยครับนะตรงนี้ครับคำว่า PIP นะย่อมาจากว่า picture in picture นะครับ จิ้มลงไปเลยตุ๋ง เสร็จแล้วนะครับกดบวกลงไปเลยนะตัวนี้ทุกคนตามทันนะครับปึ๋ม ตรงนี้นะครับเราก็ไปเลือกรูปภาพมาได้เลยครับผมนะนี่เลือกรูปภาพมาเลยจะอยู่ในโฟลเดอร์ไหนนะครับผมนะแต่ละเครื่องเนี่ยพี่ๆทุกคนน่าจะรู้โฟลเดอร์ของตัวเองครับผมลองไปหารูปของตัวเองดูครับ อันนี้ครับรูปภาพของผมอยู่ในโฟลเดอร์ชื่อว่าดาวน์โหลดนะกดดาวน์โหลดเลยปึ้ม นี่ครับเป็นสินค้าของผมนั่นเองนะครับผมนะจิ้มลงไปเลยนะปึ้ม เห็นไหมครับตรงนี้นะครับเป็นรูปภาพนะครับผมนามสกุล PNG ที่มันเจาะฉากหลังแล้วนะครับ นะซึ่งตรงนี้เนี่ยครับถ้ามันเห็นขอบสีขาวก็ไม่ต้องตกใจไปนะเพราะว่าจริงๆเนี่ยมันเจาะฉากหลังไปแล้วสีขาวจะไม่เห็นครับ ตรงนี้นะครับให้เรากดโอเคไปก่อนเลยตรงนี้นะครับกดโอเคเลยตุ๊ก เห็นไหมครับนะรูปภาพของผมเข้ามาแล้วนะครับเป็นแบบ PNG คือเจาะฉากหลังไปแล้วเหลือแค่นี้นะครับนะซึ่งเราสามารถจะเปลี่ยนตำแหน่งปรับขนาดมันได้ครับกดไปที่ PIP เหมือนเดิม เปิดลงไป นะครับแล้วก็จิ้มไปที่รูปภาพของเราครับแมว ตรงนี้ครับเราเอานิ้วนะครับไถได้เลยครับผมจะเปลี่ยนตำแหน่งมันอยู่ตรงไหนนะ แล้วก็มุมล่างขวาตรงนี้ก็คือเปลี่ยนขนาดครับแมวเห็นไหมครับจะขนาดใหญ่จะขนาดเล็กจะหมุนมันก็ได้ครับอันนี้ตามที่เราต้องการเลยครับผมนะ ปึ๊บ เห็นขอบสีขาวอย่าตกใจนะครับผมจริงๆเนี่ยขอบสีขาวมันโดนเจาะฉากหลังไปแล้วครับผมนะ นี่ผมไว้ประมาณนี้ครับ โอเคเอาเล็กนิดนึงดีกว่ารู้สึกจะใหญ่เกินไปนะ ปึ๊บ ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมเห็นไหมครับมันมีเส้นไกด์ด้วยนะครับนะว่าวางไว้ตรงกลางหรือยัง แหมเยี่ยมเลยครับเราไม่ต้องมานั่งกะเองนะครับผม โอเคตรงนี้น่าจะพอดีแล้วนะครับ ประมาณนี้นะครับเสร็จแล้วกดโอเคเลย ตุ้ม เรียบร้อยแล้วครับผมนะส่วนฟังก์ชันอื่นๆนะครับในแอปนี้นะครับผมนะอย่างเช่นการใส่ตัวหนังสือเนี่ยผมจะไม่ใส่ที่แอปนี้เหตุผลก็คือเวลาเราพิมพ์ภาษาไทยในแอปนี้ปุ๊บเนี่ย มันจะครับผมนะสระอีสระอีอะไรเนี่ยหรือวรรณยุกต์เนี่ยมันจะเยื้องกันไปเยื้องกันมาดูไม่ดีครับนะซึ่งผมได้ทำการทดลองมาหมดแล้วพี่ๆไม่ต้องไปลองเลยนะครับผม นะแล้วก็เรานะครับผมสามารถที่จะใส่เจ้าตัวเพลงเพลิงได้เหมือนกันนะ แต่ว่าผมก็จะไปใส่เจ้าตัว สิ่งต่างๆเหล่านี้ครับในแอปตัวต่อไปครับซึ่งค่อนข้างดีมากเลยนะครับผมนะแอปนี้เนี่ยผมจะแค่เอาตัว รูปภาพเข้ามาใส่ซ้อนกันเท่านั้นเองนะครับนะซึ่งในแอปต่อไปเนี่ยครับมันเป็นเรื่องแปลกมากมันไม่สามารถเอารูปภาพมาซ้อนกับวิดีโอได้ครับเราเลยต้องใช้แอปนี้ช่วยไปก่อนเลยนะครับผมนะแต่ว่า template ของผมครับที่พี่ๆทุกท่านเนี่ยโหลดเข้ามาปุ๊บเนี่ยนะผมมีทั้งวิดีโอ เดี๋ยวเปิดให้ดูเลยดีกว่าแล้วก็เสียงเพลงประกอบแล้วนะครับ นี่นะครับเห็นไหมครับนะมีเสียงเพลงกับวิดีโอประกอบแล้วนะครับทุกคนไม่ต้องกังวลเรื่องเสียงเพลงเลยเพราะว่ามันไม่ติดลิขสิทธิ์ครับผมหามาหมดแล้วนะครับ นะเรียกว่า template นี้นะครับสามารถเอาสินค้าวางแล้วก็ลงโพสต์ขายได้ทันทีนะครับนะผมเตรียมไว้ให้หมดแล้วที่ไม่ติดลิขสิทธิ์นะครับผม แต่พี่ทุกท่านบางคนอาจจะตกใจว่าเอ้าและไอ้เจ้าตัวครีมของเราหายไปไหนล่ะนั่นแน่ เราต้องทำอีกหนึ่งขั้นตอนครับผม ก็คือจิ้มที่ตรงนี้ครับ PIP เลยปรับ นะแล้วก็จิ้มที่สินค้าของเราอีกหนึ่งครั้งปึ๊บนะครับเราสังเกตที่ตรงนี้ดีๆนะครับตรงนี้เนี่ยหมายความว่า จะให้เจ้าตัวรูปภาพของเราตรงนี้เนี่ยแสดงเริ่มต้นที่ตำแหน่งไหน แล้วก็สิ้นสุดที่ตำแหน่งไหนครับ อันนี้นะครับเริ่มต้นที่ตำแหน่งเริ่มต้นเลยก็คือตอนแรกเลยนะครับ ผมไปเปลี่ยนตำแหน่งสิ้นสุดดีกว่าครับ ผมจะให้เจ้าตัวหลอดอันนี้เนี่ยหลอดครีมเนี่ย ยาวไปเลยนะ ยาวไปจนสุดวิดีโอเลย ผมก็ลากทางด้านขวามือครับ เห็นไหมครับนะ เริ่มต้นที่ตำแหน่งข้างหน้าสุดเลย ตำแหน่งหน้าสุดเลย แล้วก็จบที่ตำแหน่งสุดท้ายครับตรงนี้นะแล้วเราก็กดโอเคเลย อ้าวลองพรีวิวดูอีกครั้งหนึ่งครับคราวนี้แหละ นะ เจ้าตัวครีมก็จะอยู่ยาวเลยรูปภาพวันนี้นะครับผมนี่ โอเคไหมครับ ปัญหาตรงนี้เราก็จบไปนะครับผมนะ เราสามารถกำหนดได้นะครับ ว่าจะให้รูปภาพเนี่ยแสดงช่วงวินาทีไหนถึงวินาทีไหนตรงไหนถึงตรงไหนก็ได้ทำได้หมดเลยนะครับผมสุดยอดมากเลยนะครับนะหรือถ้าพี่ท่านไหนบอกว่าอยากจะเพิ่มรูปภาพไปอีกได้ไหมได้ครับนะกดไปที่ PIP เหมือนเดิมเลยตุ้ง นะครับแล้วกดบวกไปอีกนี่กดบวกไปอีกครับแล้วก็เลือกรูปภาพเลยก็ได้ครับที่เราต้องการครับเข้ามาอีกครับ สมมติผมจะเอาอีกรูปหนึ่งนะครับ เอารูปเดิมเลยดีกว่ากดตรงนี้แล้วก็ไปเลือกรูปนะครับ ปึ้ม นี่ครับ เห็นไหมครับนะรูปภาพก็จะมาอีกแล้วนะเห็นไหมครับเราจะใช้กี่รูปก็ทำได้นะครับผม อันนี้เนี่ยผมทำเป็นตัวอย่างให้ดูนะครับเสร็จแล้วก็กดโอเคเลย เป็นไงครับจะเอากี่รูปก็ใส่เข้ามาได้เต็มที่เลยนะครับผมนะตรงนี้นะครับจะเป็นไฟล์โลโก้ Facebook หรือ ไลน์มาก็ได้ครับผมนะอันนี้ผมเตรียมไว้ให้แล้วนะครับผมนะจะเอาอะไรมาใส่ได้เต็มที่เลยผมขอลบไอ้รูปนี้ออกก่อนครับนะรูปนี้ออกก่อนตึ้ง รูปนี้ครับ ลบออกก่อนครับผมตรงนี้นะเพราะว่ามันซ้ำกันกดกากบาทเลยครับ ป๊าบ กดโอเคเลยนะครับผมเสร็จเรียบร้อยแล้วครับเราจะ Export ไฟล์วิดีโอนี้นะครับไปโยนเข้าอีกแอปหนึ่งเพื่อที่จะใส่ตัวหนังสือกันเลยดีกว่านะครับ นะกดโอเคอีกรอบหนึ่งก่อนครับตรงนี้ปุ๊บ มุมบนขวาตรงนี้ครับกดคำว่า Save ได้เลยครับกด Save เลยนะครับแมว มันจะทำการ Export ไฟล์โปรเจกต์ออกไปนะครับผมนะซึ่งข้อดีของแอปนี้อย่างที่บอกครับไม่มีลายน้ำมาฝังอยู่ในวิดีโอนะครับผมไม่มีเลยจะมีแค่เครดิตตอนท้ายวิดีโอนะขึ้นว่า Filmora Go แค่นั้นเองครับผมตอนท้ายวิดีโอซึ่งเราสามารถตัดทิ้งออกไปได้โดยใช้แอปต่อไปครับผมนะซึ่งเป็นแอปที่เรียกว่า InShot นั่นเองครับเดี๋ยวรอสักครู่ครับผมนะให้มันติดตั้งให้เสร็จเรียบร้อยก่อนครับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับนะตรงนี้นะครับ เราก็กดไปที่ตรงนี้1ครั้งครับ Save to Camera Roll ตรงนี้นะครับ1ครั้งเลยตุ้งลงไป ให้มันเซฟลงเครื่องนั่นเองนะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคครับผมนะตรงนี้ผมขอกดปิด cancel ไปเลยครับไปที่ Play Store เหมือนเดิม ตึมติดตั้งแอปต่อไปครับนะย้อนกลับก่อนครับ แอปต่อไปที่เราจะใช้ครับผมก็คือแอปที่ชื่อว่า InShot นั่นเอง InShot InShot ครับผมก็คือแอปนี้นะครับ InShot แก้ไขวิดีโอและรูปถ่ายกด Search ดีกว่าครับผมกดแว่นขยายครับ ปึ๋ม นี่ครับก็คือตัวนี้นั่นเองครับนะเป็นของ InShot Inc ครับผม ตัวนี้นะครับ InShot ของ InShot Inc ครับผมนะเราก็ทำการติดตั้งได้เลยครับ กดพลักเข้าไป นะ ปึ๋มแล้วก็ฉันยอมรับผิดเหมือนเดิมครับ นะแอปนี้เนี่ยครับโอ้โหมีคนใช้และพอสมควรนะครับ นะตั้ง50ล้านคนนะครับผมโอ้ โหลดไป50ล้านครั้งแล้วนะ ติดตั้งใกล้เสร็จแล้วครับ แมว ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วเราก็กดเปิดได้เลยแวบ วืบจะเข้ามาที่หน้านี้นะครับหน้าแรกของ InShot โอเคครับทุกคนมีหน้าตาเหมือนกันไหมครับถ้าไม่เหมือนแสดงว่าท่านติดตั้งแอปผิดครับต้องติดตั้งใหม่นะครับ เราจะเริ่มสร้างโปรเจกต์ใหม่เลยนะครับกดไปที่คำว่าวิดีโอตรงนี้ครับ กดลงไปพักเราก็เลือกไฟล์ที่เราได้จากแอปตัวเมื่อกี้นี้นะครับนะที่มี template แล้วก็รูปภาพของเราครับเอาเข้าใส่ InShot ได้เลยครับจิ้มลงไปเลยแป๊บเข้าไป นะครับ เรียบร้อยครับไฟล์ก็จะเข้ามาแล้วนะครับผมนะซึ่งตรงนี้นะครับเราก็สามารถที่จะทำการ ตัดไอ้เจ้าตัวที่เป็นเครดิตนะครับที่อยู่ด้านหลังตรงนี้เนี่ยครับออกไปได้เลยครับทุกคนลองดูนะครับลองเอานิ้วกดที่ตรงนี้ครับแล้วก็ถ่ายเข้าไปครับ ปึ๊บนะครับทุกคนจะเห็นไหมครับนะว่าจะมีเครดิตของ Filmora Go อยู่นะครับ เราก็ถ่ายไปด้านซ้ายมือครับผมนะตัดเครดิตด้านท้ายทิ้งไปได้ครับตรงนี้นะครับ นี่ครับผมก็ถ่ายมาเรื่อยๆครับจนถึงตำแหน่งที่โฆษณามันเพิ่งแสดงครับผมนะตรงนี้ปึ๊บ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  ตรงนี้ครับผมเรียบร้อยครับนะ ตรงนี้ที่เป็นส่วนโฆษณาตรงนี้ครับก็จะถูกตัดทิ้งออกไปครับผมตรงนี้นะครับผมนะหรือถ้าพี่ท่านไหนครับเห็นว่าแอป Filmora Go มีประโยชน์ดีครับก็สามารถซื้อได้เลยนะครับผมนะช่วยกันอุดหนุนนะครับผมนะคนทำจะได้มีกำลังใจครับนะเสร็จแล้วนะครับเราก็กดติ๊กถูกตรงนี้ได้เลยครับปึ้ม นะครับผมนะ ต่อมาเราจะทำการใส่ตัวหนังสือนั่นเองครับผมนะใส่ตัวหนังสือครับอ้าวเดี๋ยวเราลุยกันเลยนะครับผม ตรงนี้นะครับผมก็เลือกไปที่คำว่าข้อความนั่นเองครับผมตรงนี้ เห็นไหมครับข้อความตรงนี้นะครับ นะครับแล้วเราก็พิมพ์ข้อความได้เลยครับปึ๊บผมเปลี่ยนเป็นภาษาไทยก่อนนะครับ แล้วก็พิมพ์เข้าไปโลดเลย เซครีม ปึ๊บ นะเสร็จแล้วนะครับเราก็สามารถขยายขนาดได้ ตรงนี้ครับขยายขนาดข้อความตรงนี้ ปึ๊บ นะจะเอาข้อความใหญ่เล็กก็ทำได้นะครับ เปลี่ยนตำแหน่งข้อความได้นะผมจะเอาไว้ข้างบนกล่องตรงนี้ เห็นไหมครับก็ได้เหมือนกันครับผม ปึ๊บ นี่ตรงนี้ครับปึ๊บ เห็นไหมครับนะ เราก็สามารถที่จะเปลี่ยนสีเราก็ทำได้เช่นเดียวกันนะครับ ปึ๊บประมาณนี้นะครับ โอเคตรงนี้ต่อมาครับถ้าเราต้องการเปลี่ยนสีก็จิ้มที่ตรงนี้ครับวงกลมตรงนี้นั่นแหละนะเป็นตัวเปลี่ยนสี ปึ๊บ ในแอป InShot นะครับ เราสามารถเปลี่ยนได้เฉพาะสี ของตัวหนังสือครับนะไม่สามารถใส่สีของ background ได้ครับ นะไม่สามารถใส่สีของไอ้เจ้าตัวขอบเขิบไม่สามารถทำได้ครับผมนะอันนี้เนี่ย เป็น ปัญหาของทางด้านแอปนะครับผมนะถ้าเป็น iOS เนี่ยครับ จะสามารถใส่พื้นหลังของตัวหนังสือก็ได้ครับผมนะพื้นหลังตัวนี้ใส่ได้ ขอบของตัวหนังสือก็ได้เงาก็ได้ครับนะ iOS เนี่ยมีลูกเล่นเยอะกว่าครับนะตัวนี้ผมขอเปลี่ยนเป็นสีขาวจะได้อ่านง่ายครับ โอเคเสร็จแล้วครับกดติ๊กถูกเลยปรับ นะครับผม ตรงนี้นะครับจะบ่งบอกถึงระยะเวลาในการแสดงตัวหนังสือครับผมให้ตัวหนังสือแสดงตั้งแต่เริ่มต้นตรงนี้นะครับจนถึงสุดท้ายเลย เห็นไหมครับเราสามารถ กำหนดตำแหน่งของตัวหนังสือได้นะครับว่าจะให้แสดงถึงตรงไหนครับโดยการลากนิ้วอย่างนี้นะครับผม นะ อันนี้ผมไม่แสดงตั้งแต่เริ่มต้นจนสุดท้ายไปเลยทีเดียวนะปึ๊บ ถ้าเราต้องการใส่ตัวหนังสือเพิ่มครับกดที่บวกได้เลยครับปึ้ม แล้วก็พิมพ์เพิ่มเลยนะครับคราวนี้ผมจะพิมพ์ Facebook บ้างแล้วนะครับนะ นี่นะครับเราก็พิมพ์มันลงไปเลยนะครับผมนะแล้วเราก็เปลี่ยนตำแหน่งได้เช่นเดิมครับตรงนี้ลากมันลงมาได้ นะตรงนี้เปลี่ยนขนาดมันปึ๊บนะครับแล้วก็ลากลงมาอย่างตรงนี้เลย ปึ๊บ แล้วก็วางตำแหน่งครับนะถ้าอ่านไม่ชัดอย่างไรก็เปลี่ยนสีมันซะนะนี่สีดำก็ชัดหน่อย นะครับเสร็จแล้วนะครับก็กดติ๊กถูกลงไปครับผมตัวนี้เปลี่ยนฟอนต์ครับผมนะเปลี่ยนฟอนต์ซึ่งถ้าเป็นภาษาไทยเนี่ยมันเปลี่ยนไม่ได้ครับแต่ถ้าเป็นภาษาอังกฤษเนี่ยมันก็เปลี่ยนได้นะครับผมนะทำให้ฟอนต์มันดู น่าสนใจมากยิ่งขึ้นครับเห็นไหมครับนี่เป็นการเปลี่ยนฟอนต์นะครับ ดูตรงนี้ครับนี่เห็นไหมครับปึ้ม นะครับถ้าเป็นภาษาอังกฤษเนี่ยมันก็มีลูกเล่นฟอนต์เพิ่มมากขึ้นครับโอเคเสร็จแล้วกดติ๊กถูกได้เลย ปับลงไป เห็นไหมครับนะแล้วก็เหมือนเดิมครับตรงนี้นะครับนะแสดงกำหนดช่วงระยะเวลาของการแสดงตัวหนังสือครับเราจะให้แสดงตรงช่วงไหนก็ได้ครับผมนะต่อมาถ้าต้องการใส่สติกเกอร์ครับทำยังไงเอ่ยนะก็กดติ๊กถูกลงไปก่อน นะครับตรงนี้ครับคำว่าสติกเกอร์นั่นเองนะอยู่ใกล้กันเลยนะครับ ปึ๊บกดสติกเกอร์เลยตุ้ม แอปนี้ก็มีสติกเกอร์ให้เลือกอื้อเลยนะครับเห็นไหมครับนะสวยๆทั้งนั้นเลย ปึ๊บ นะครับผมก็ขอเลือกตัวสักตัวดีกว่านะเอาตัวนี้ดีกว่าแม่ดูจิ้มลิ้มดูนะครับผม ปึ๊บ จิ้มเสร็จก็ไปวางเลยครับนี่นะครับเปลี่ยนขนาดได้นะครับ แล้วก็กดติ๊กถูกลงไปเลยนะครับปึ้ม ตัวนี้ก็เช่นเดิมนะครับนะช่วงระยะเวลาที่จะแสดงสติกเกอร์ครับนะครับกำหนดได้จะแสดงช่วงไหน ถ้าต้องการเพิ่มอีกกดบวกลงไปอีกครับปึ้ม นะเปลี่ยนอันบ้างดีกว่าครับนี่เห็นไหมครับสติกเกอร์มีหลายแบบนะครับให้เราเลือก นะครับผมปึ๊บ กดไถทางด้านซ้ายมือตรงนี้นะครับนะเลือกสติกเกอร์เพิ่มเติม ปึ๊บ อันนี้เป็นป้ายกำกับครับผมนะอ๋อถ้าต้องการสติกเกอร์แปลกๆครับเราต้องปลดล็อกครับผมนะถ้าปลดล็อกก็คือเราต้องเสียเงินนั่นเอง จะไม่ปลดครับ ใช้ของฟรีไปก่อนนะครับ หัวใจครับแหมต้องปลดล็อกอีกแล้วนะครับ ใช้ของเขาก่อนดีกว่าครับง่ายๆนะครับ ปึ๊บปึ๊บตัวไหนเอ่ย เอาตัวนี้ดีกว่าครับนี่นะครับ ปึ๊บลากมาลงไป แล้วก็วางตัวนี้ นะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วครับกดติ๊กถูกเลยเห็นไหมครับเราก็ได้ วิดีโอสี่เหลี่ยมจัตุรัสแบบสวยนะครับผมนะดูน่าสนใจนะครับกดติ๊กถูกอีกหนึ่งครั้งและกดพรีวิวดูครับ นี่นะครับตรงนี้นะครับมีโฆษณาของเจ้าตัวแอป InShot แทรกอยู่นะครับนะเราสามารถลบทิ้งได้เพียงแค่ดูโฆษณาเขา1ครั้งครับผม นะวิธีการก็คือนี่ผมกดติ๊กถูกก่อนครับจิ้มไปที่โฆษณาตรงนี้ครับ นะเนื่องจากว่าพื้นเป็นสีขาวเหมือนกันมันเลยมองไม่เห็นครับนะมุมล่างขวาจิ้มลงไปเลยครับปุ๊บ นี่เห็นไหมครับเขาบอกว่าจะลบโฆษณาหรือเปล่านะครับผมเราสามารถลบฟรีได้นะครับหรือถ้าใครอยากลบอย่างเสียตังค์ก็ได้ครับผมจ่ายที่$2ครับผมถ้าจะลบฟรีคือกดไป1ครั้งปุ้ม นะครับแล้วก็ไปดู โฆษณาเขานั่นเองครับผมนะนี่ครับเราโฆษณาเล่นจนจบก่อนนะครับผมนี่ปึ๊บ พอโฆษณาเล่นจบแล้วปุ๊บเห็นไหมครับเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะมีปุ่มปิดอยู่ตรงนี้นะครับนะเราปิดไปเลยปึ้ม ปิดเสร็จแล้วครับโฆษณาตรงนี้เห็นไหมครับมุมล่างขวาตรงนี้มันก็จะหายไปแล้วนะครับผมนะยอมดูโฆษณา1ครั้งครับนะแล้วก็จะมีโฆษณาอีกแล้วสุดท้ายท้ายสุดครับเราต้องกดบันทึกครับมุมบนขวาตรงนี้ครับเห็นไหมครับมุมบนขวากดบันทึกไปได้เลย ปาก นะครับแล้วก็ Export ออกไปครับเป็นไฟล์โอ้นี่มีให้เลือกเยอะเลยครับแนะนำเป็น 1080p เลยก็คือเป็นแบบ Full HD ครับจิ้มลงไปเลยครับ คราวนี้ ตรงนี้นะครับก็จะมีไอ้เจ้าตัวโฆษณาจากแอปนะครับผมอันนี้เป็นโฆษณาจากแอปนะครับผมนะเพราะว่าเราใช้ของฟรีจากเขานะครับผมนะแล้วกดปิดไปได้เลยครับ ปึ้มมุมบนขวาครับก็กำลังแปลงไฟล์อยู่นะครับ นี่นะครับทำการแปลงไฟล์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมนะ นี่นะครับเป็นวิดีโอที่เราได้ครับเห็นไหมครับสวยงามครับผมนะสามารถที่จะเอาไปทำการอัปโหลดขายสินค้าได้ทันทีครับผมพี่ท่านไหนดูวิดีโอแล้วนะครับมีข้อสงสัยอย่างไรสอบถามไว้ที่คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยครับนะผมจะมาแนะนำวิธีการแก้ไขปัญหาต่างๆให้ครับวันนี้ก็ขอขอบคุณมากนะครับที่ตามชมไว้เจอกันในโอกาสต่อไปครับผมเสกสรรปั้น YouTube ขอบคุณครับ